ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุบุสุคนนะครับเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมนูจัดเมนูพิเศษครับพี่น้องมื้อนี้เมนูพิเศษพูดมึงดูพี่น้องเลย ก้อยครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยแซ่บๆก้อยเนื้อวัวครับพี่น้องเลย มาครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้มื้อนี้ ก้อยครับก้อยเนื้อวัวนะครับสดๆโอ้ยแซ่บขนาดนี้พี่น้อง มึงดูอื้อแซ่บผมอำลำพี่น้องเลยนี่ครับผัก มาพร้อมกับผักกาดแก้วแล้วก็นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆจกคำยังไง ตุยๆกันเลยนะครับ คุยมึงดูพี่น้องไป ขอกราบประทานอภัยนะครับสำหรับ พี่น้องผู้ใดบ่กิน ก็ ประทานอภัยด้วยนะครับ เสียบคำยังไงลูกพี่น้อง ให้กินคำหน่อยกินคำหน่อยมันนั่นอิ่ม คือเป็นสีนอกบัด ว่าใหญ่กับสีใหญ่พอเด้ พอดีแล้วพี่น้องใส่กับบักพริกไว้ครับพี่น้องนี่ พริกไว้ อืมขม ขมจับ แจงบ่ดีครับพี่น้องไฟบ่พอ เพราะว่ามื้อนี้มันฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกลิ้นครับบรรยากาศข้างนอกบ้านต้นไม้ก็ใส่บ่ได้ครับพี่น้อง ใส่ห่มมันผงชูรสก็ใส่บ่ได้เปียกจืดเดียวเลยครับฝนตกฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้อง พริกไหม อืมครับ กินผู้เดียวคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆก็ไม่ไงตุ้ยครับผม ครับ ต้องซอยตอนบางๆหน่อยๆครับ โอ้เฮ็ดตอนนี้ตอนนะปวดพี่น้องเด้อ ต้องซอยตอนบางมันยังบ่แหลก ใส่ไปเลย ของแซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ โอ้บักพริกมายังจน ใส่พริกมาไป จับผักหน่อย คุยทำยังไง ซอยบ่ครับ อันนี้แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แสดงเด้อแซ่บอีหลี ลองหอมเลย หอมกันนะ ของแซ่บอยู่กับผู้กินนะเว้ย ผู้เฮียนตามใจผู้อยู่กันว่าผู้อู้ตามใจผู้นอน คันเฮ็ดมากินก็ต้องตามใจผู้ซิมครับพี่น้องคันผู้ซิมมาแซ่บก็คือแซ่บโอเคใส่ได้ครับพี่น้องคือจังซี่ครับ เอาห่อครับพี่น้องไป ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยเนี่ยครับผม จืด เอาไป ลองมือนะ เฮ็ดเฮียนตามใจผู้อยู่ผูกอูตามใจผู้นอน ของแซ่บ แนวกินที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้ซิมครับพี่น้องโอเคจัดไป ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องนะ บรรยากาศข้างนอกนี่จืดขนาดพี่น้องเลยไม่ต้องห่วงเลย ผมบักลำไยบ้านต้นไม้เนี่ยขึ้นไปไว้ครับเปียก อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบ้าน กินบ่เบิดแล้วครับ จงไปกินอีกเดี๋ยวจะไปครัวครับ เดี๋ยวไปครัว นะครับ เอาไป นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมาติดตามรับชมครับ เป็นกำลังใจให้ครับยุ่งอ่อนท้วนครับเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุภูทุกคนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเอาอาน้องนุ่งลูกหลานนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับกับของของยุ่งอ่อนท้วนนะครับ มีอย่างเดี๋ยวมาเฮ็ดตัวพี่สุน้องกินให้เก่านะครับพี่น้องกินน้ำกันครับ ไปพุ่นกินปลาครับมาพี่กินเขา ไปไปพุ่นกินละครับมาพี่กินละโทครับพี่น้องเลย กินน้ำกัน บ้านนุ่งเงี้ยเดียวกันเนาะเนาะ หากันก็ก็ตั้งกัน ผิดพลาดประการใดนะครับ คำบอกคำจาใดบ่ลื่นหูกะขอกราบประทานอภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับ จังไดก็ขอบคุณหลายๆครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ